วันนี้ผมเกษตรวันหยุดภานุจะพามาดูการเลี้ยงแมงดานาในมุ้งสำหรับข้อดีของการเลี้ยงแมงดานาเราสามารถจับคัดแยกตัวผู้ตัวเมียเพื่อที่จะนำไปเป็นพ่อแม่พันธุ์หรือเลือกเฉพาะตัวที่ไข่เต็มท้องได้ง่ายๆ
ในมุ้ง เพื่อ
มาแล้วครับวันนี้เกษตรวันหยุดภานุจะพามาดูการเลี้ยงแมงดานาในมุ้งถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีในการเพาะเลี้ยงแมงดาแบบง่ายๆและได้ผลสร้างรายได้แบบไม่ธรรมดาข้อดีของการเลี้ยงแมงดานาในมุ้งก็คือเราจำกัดพื้นที่ให้แมงดาอยู่เพื่อป้องกันศัตรูที่เข้ามารบกวนแมงดาและป้องกันแมงดาเราบินหนีเวลาจับคัดแยกแมงดาตัวผู้ตัวเมียก็ทำได้ง่ายๆเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่เป็นแนวทางให้เพื่อนๆสนใจอยากมีรายได้เสริมในการเพาะเลี้ยงแมงดานาแบบง่ายๆเมื่อแมงดาเราผสมพันธุ์กันแล้วก็จะปีนขึ้นมาวางไข่บนพืชน้ำหรือผักตบชวาหรือว่าเกาะข้างมุ้งเราก็สามารถเลือกจับเอาเฉพาะตัวที่ไข่